สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอรจิราได้เลิศ เลขที่ 24 รหัสนิสิต 66090405 นะคะ วันนี้จะมาเขียนกราฟMichaelis Menten Equation กรณีไม่มีการยับยั้งและมีการยับยั้ง Diagnosis of Enzyme Inhibition Using Excel Solver นะคะ เราจะไปหาอ้างอิงก่อนนะคะ เข้าไปที่ Excel ตรงนี้นะคะ คัดลอกค่ะ ค้นหาที่ ACS นะคะ กดที่ PDF ค่ะ เราก็จะได้อ้างอิงหน้าตาแบบนี้ออกมานะคะ เราก็จะไปทำกราฟกันนะคะ เราจะมาเริ่มที่โมเดล 1 นะคะ เราจะใช้ Km เท่ากับ 1 Vmax เท่ากับ 1 นะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะใช้สูตรดังนี้เลยค่ะ ตามสมการ V 0 เท่ากับ Vmax คูณ S K ส่วนด้วย Km บวก S นะคะ S ก็คือ substrate นะคะ เราก็จะถ่ายทอดคำสั่งออกมาค่ะ ส่วนช่อง G21 นะคะ จะใช้สูตรดังนี้เลยค่ะ ตามสมการ YEXP ลบ YCal ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ แล้วก็ถ่ายทอดคำสั่งออกมาค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ จะใช้สูตรเป็น SUM นะคะ แล้วก็จะลากลงมาเลยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะทำกราฟนะคะ เราจะทำครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ กดไปที่ Insert ค่ะ เราจะเพิ่มชื่อกราฟนะคะ ตรงนี้จะใช้เป็นชื่อนี้นะคะ แกน x นะคะ เราจะใช้เป็นชื่อนี้ค่ะ แกน y นะคะ เราจะใช้เป็นชื่อนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะกดคลิกขวานะคะ ก็ไปที่ Select Data กด Edit นะคะ แล้วก็จะใส่ชื่อเป็น ชื่อนี้นะคะ without inhibitor นะคะ พอกดโอเคนะคะ ต่อไป ตรงนี้นะคะ กดเปลี่ยนชื่อเหมือนกันนะคะ เราจะใช้ชื่อเป็น ตรงนี้นะคะ จากนั้นกดโอเคนะคะ แล้วกด โอเคค่ะ จากนั้นเราจะมา เปลี่ยนสีนะคะ <coughs> ตรงนี้นะคะจะเป็นสีแดงนะคะ กดไปที่ marker กด no fill นะคะ กดสีแดงนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นสีชมพูนะคะ กดไปที่ตรงนี้ก่อน กด marker กดไปที่ลาย ตรงนี้แล้วเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีชมพู แล้วก็เปลี่ยนเป็นเส้นประนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำอีกครึ่งหนึ่งนะคะ กดไปที่ Select Data นะคะ ก็ Add นะคะ จะใช้เป็นชื่อ with inhibitor นะคะ แกน x ตรงนี้นะคะ จะใช้เป็น ตรงนี้ค่ะ ส่วนแกน y ตรงนี้นะคะ จะใช้เป็น ตรงนี้นะคะ กดโอเค ก็ add อีกนะคะ ตรงนี้จะใช้เป็นชื่อนี้นะคะ แกน x นะคะจะเป็นตรงนี้เหมือนกันค่ะ แกน y นะคะจะใช้เป็นตรงนี้ แล้วก็กดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาเปลี่ยนสีนะคะ กดที่ตรงนี้ เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ไปที่ marker marker option แล้วก็ built in เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงิน กด no fill เป็นสีน้ำเงินนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะเป็นสีตรงนี้นะคะ ให้เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะคะ กดตรงนี้ก่อน เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็กด marker กดตรงนี้เป็น none นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะ solver นะคะ ไปที่ data กด solver นะคะ ช่องนี้เราจะใช้เป็น ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เราจะใช้เป็นตรงนี้ค่ะ แล้วก็ GRG นะคะ แล้วก็กด solve นั้นกดโอเคนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ออกมานะคะ เราก็จะมากดตรงนี้นะคะ เพื่อเพิ่มเป็นสีดำนะคะ แล้วก็กดให้ความหนานะคะ แล้วก็ตรงนี้โอเคค่ะ เราจะมาทำกราฟโมเดลที่2นะคะ โมเดลที่2นะคะ เราจะใช้ KM เท่ากับ 1 นะคะ แล้วก็ Vmax เท่ากับ 1 KK นะคะ เท่ากับ 1 เหมือนกันค่ะ เราจะมาที่ช่อง K21 นะคะ K21 นะคะ เราจะใช้สูตรตามนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นตามสมการ V0 เท่ากับ Vmax คูณด้วย S ส่วนด้วย Km วงเล็บ 1 บวก I ส่วนด้วย KIC แล้วก็วงเล็บปิดบวกด้วย S นะคะ แล้วก็จะถ่ายทอดคำสั่งออกมาค่ะ ต่อไปที่ช่อง O21 นะคะ เราจะใช้สูตรตามนี้เลยค่ะ จากนั้นนะตามสมการ y exp ลบด้วย y cal ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ ก็ถ่ายทอดคำสั่งออกมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะใช้เป็น sum นะคะ แล้วก็ลากลงมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราจะไป Solver นะคะ กดที่ Solver ตรงนี้นะคะก็จะใช้เป็นอันนี้ ส่วนตรงนี้นะคะ จะใช้เป็นตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็กด GRG แล้วก็ min นะคะ แล้วเราก็กด solve เลยค่ะ กดโอเคค่ะ เราก็จะได้กราฟหน้าตาแบบนี้ออกมานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ